สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่แตนได้มีการไลฟ์สดเมื่อวานนี้นั้น โดยได้ทำคลิปพูดถึงประเด็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท พูดถึงน้าแต่ โดยแตนบอกว่าพี่ขอคำตอบ ทางด้านของป้าบุหลันก็ได้หยิบยกเอาเรื่องนี้มาโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้ฟาดกับแตน โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความว่า แตนน้าเขาตอบได้แล้วว่ามันคือค่าอะไร ไม่ใช่ซองละ ห้าพัน นะแตน ตอนแตนไปเข้าเครื่องจับเท็จ แตนกับพลก็ได้ไม่ใช่หรอ เขาตอบแล้ว แตนจะว่าไงคะ ถามอย่างนี้ดีกว่าเงินที่กรรชัยโหนกระแส ฝากมาให้แม่น้อง สามีของแตนอมไว้เนี่ย ให้เขาหรือยัง ตอนแตนไปสอบปากคำเรื่องพาผัวหนีหมายจับ ตำรวจเขายังแทบจะเปิดโรงแรมให้นอนเลย พวกนี้มาตอบนะแตน จำเลยกับผู้จัดการส่วนตัว แตนโดนเขาตุนจนเปื่อย ทั้งผัวทั้งเมีย แตนรู้ตัวไหม แตนไปดูนะว่าใครชอบเอาพ่อของแตนไปทำคอนเทนต์ ตาชาญร้องไห้ ให้คนมารุมด่าแม่แตน แบบนี้แตนชอบใช่ไหม ใครด่าแม่แตน แตนรักทุกคน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า นับถือป้าตรงนี้แหละ สอนเขาทุกอย่าง ทักทุกเรื่อง เพื่อให้เขามองเห็นข้อบกพร่อง แล้วเอาไปปรับปรุง แก้ไข อุดช่องโหว่ มีใครจะจริงใจเท่ากับป้า อีกไหม พวกวงแหวนหรอ ฝันไปสิ อ้าว มีเงินที่รายการพี่หนุ่มกรรชัย ฝากมาให้ด้วยเหรอคะ นึกว่ามีแต่เงินที่ลุงไปออกรายการ พี่หนุ่ม แล้วได้มา สามพัน บาท ลุงได้มอบให้แม่น้องในซองขาว ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันเผาศพไหมนะคะ สองผัวเมียนี่โง่แล้วชอบอวดฉลาดจริงๆค่ะ ฉลาดในเรื่องโง่ๆ คนที่จะเอามาหามันจึงรู้วิธีที่จะหลอกให้สองผัวเมียเนี่ย เชื่อก็คือ หนึ่ง ทำรวยเข้าไว้ สอง ผัวเมียชอบคบแต่คนรวยๆ โดยดูไม่ออกว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมันจริงทั้งหมด หรือจริงบ้างเท็จบ้าง ความรู้และความคิดไม่เท่าทันคนที่เข้ามาหลอก เพราะผลประโยชน์อยู่แล้ว เขาถึงเข้ามาเกาะติดขนาดนั้น ชอบคนเอาใจ บ้าหยอ ป้อหยอ สุดท้ายคือหลอกใช้ หาผลประโยชน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พอพานอมเก่ง หมอปลาเคยฝากเงิน กับไอ้อกับไอ้พอพาน ห้าพัน บาท ให้ทนายตั้มเพราะอยากช่วยค่าเดินทาง เห็นต้องเดินทางมามุกดาหารบ่อย โดยไม่ได้คิดเงินกับไอ้พอพาน หมอป่าเพิ่งมาถามทนายตั้มว่าได้ไหม ห้าพัน บาท ทนายตั้มบอกว่าไม่เคยได้ อ้าว แล้วเงินหายไปไหนอ่ะ ละเอียดไหมคะ หน้านางเอก ฮ่าฮ่าฮ่า เวลามีคนมา มาด่าสามีตัวเอง ด่ากลับไฟแลบ พอแม่ตัวเองโดนคนด่า นั่งยิ้ม คนดีๆเขาไม่ทำกันนะ จำเลยที่สอง แตกยับเยิน กาวตาช้างติดหน้าก็ดีนะแต่นะ โอ้ย ไม่ใช่ซองกฐิน ซองผ้าป่านะ แต่นะ ได้รับซองบ่อยละสิ ถึงคิดกับน้องแบบนั้น น่าจะมีซองขาวให้ออกจากโลกนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนบอกว่าไม่อยากเอาเรื่องในครอบครัวมาพูด ทำเป็นคนดี ทีงี้เอาเรื่องนี้มาแฉเขา มีแค่นี้หรอ เรื่องที่จะมาแฉนะแต่ ได้แค่นี้หรอ บริษัทเขามีครีมทาหน้าแตกไหมคะ มีข่าวเล็ดรอดออกมาว่า หนุ่มกรรชัยไม่ได้ให้แค่สามพัน ให้มากกว่านั้นด้วย คุณหญิงแตนโดนอึ่งเผาต้มจนเปื่อย เละตุ้มเป๊ะ และมาเละตุ้มเป๊ะ มันอมบริจาคสร้างพญานาค มันยังไม่เคยกางเลย อมสารพัด แป๋นตอบเรื่องโหนกระแสด้วยนะครับ รอคำตอบ แต่แป๋นรู้ไหม อะไรอยู่บนหัวแป๋น อะไรเอ่ย ดาราสองท่านนี้เขาฉลาดมาก จนน่าสงสารนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวแป๋นขอคารวะ ผัวเมียจอมแถ ตอนนี้รู้ยังว่าโดนคนใกล้ตัวหลอกอ่ะ ก็เข้าใจได้ว่าคนไม่เคยมี ไม่เคยได้ พอมีพอได้ขึ้นมา ก็รู้สึกใหญ่คับจอ ใหญ่คับบ้าน เป็นเรื่องปกติ แต่ประเด็นอยู่ที่ความอยากมีอยากได้ หากมากเกินไป ไม่รู้จักคำว่าพอจนกระทั่งลืมบุญคุณคนอื่นลืมแม้กระทั่งบุญคุณของบุพการีปล่อยให้คนมาด่าว่าบุพการีของตนเองมาทำคอนเทนต์เป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆกรรมที่ก่อไว้คงสนองตอบในเร็ววัน อยากจะเป็นลูกแบบไหนให้คนอื่นด่าพ่อแม่ตัวเองโดยไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างปล่อยให้เขาด่าพ่อแม่ตัวเองตามสบาย นะแต่ตอบชัดเจนสมเป็นตอบบ้างสิเอาชัดๆแบบนะแต่นะจ๊ะ โง่แล้วอวดฉลาดก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน เรื่องประเด็นของที่ป้าถอนนั้น เหมือนจะมีการเฉี่ยวชนจากจำเลยชัยพลแต่ทางยูทูบเบอร์ของนายชัยพลนั้น ก็ออกมาแก้ข่าวให้กับนายชัยพลแล้ว ว่านะว่าจากการที่เกิดเหตุตอนที่เกิดเหตุนั้นนายชัยพล ได้นั่งสมาธิสวดมนต์อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ป้าบัวหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนโดยได้โพสต์ข้อความว่า ใครตามเรื่องเฉี่ยวชนบ้างคะเมาส์หน่อยตกลงยังไง สงสัยนะสงสัย ฝ่ายโดนเฉี่ยวบอกว่ารถตู้ตอนบ่ายแก่ๆอีกฝ่ายบอกรถกระบะตอนดึกแล้วลุงสวดมนต์อยู่บ้านตกลงยังไงเพราะถ้าเป็นรถตู้บ่ายๆเนี่ย มีถอนประกัน เฮ้ยฮีแน่ๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าที่ฟังมารถตู้นะครับช่วงห้าโมงเย็นพยานบอกให้เปิดกล้องดูแต่จำเลยรู้ข่าวก็เลยรีบหาคอนเทนต์ไปต่างจังหวัดเลย ป้าบัวหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า แต่วันนั้นเนไปงานศพร้อยเอ็ดกว่าจะกลับมาก็คงจะบ่ายแล้วก็ไม่รู้ว่า มาแล้วเข้าบ้านหรือไปส่งใครที่จัดงานหรือเปล่านี่แหละจริงค่ะถ้ามีการแจ้งแล้วก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูกัน รอดูว่าสรุปจะจบยังไงในเมื่อจำเลยเปิดประเด็นเองช่วยไม่ได้ หวังว่าจะไม่บอกว่ากล้องเสียนะครับเบื่อแล้วประโยคนี้ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่าใช่ค่ะ เดิมดูเหมือนจะแค่ซักถามกันยังไม่ได้แจ้งความลงบันทึกอะไรไว้ แต่พอจำเลยเปิดมาตนสวดมนต์เหมือนให้ร้ายอีกฝ่ายทั้งที่เขาพูดชัด ว่าไม่รู้ว่าข้างในใครขับแต่รถคันนี้ รถคนนี้ ป้ารถกระบะขับโดยไทยบ้านนอกคืนวันที่สามสิบเอ็ด สองห้าหกสี่มีพยานค่ะรถตู้ไม่ได้ออกไปไหนเขาสวดมนต์ข้ามปีเขามีพยานเยอะค่ะ จำเลยคงรับรู้ว่ามีตำรวจมาหาพยานเลยคิดว่าพยานแจ้งตำรวจเลยร้อนตัวพูดจาตามประสาของจำเลยเลยทำให้พยานต้องไปลงบันทึกประจำวันแต่ไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า ถ้ามีมีประโยชน์ก็ดีจะได้ให้จำเลยไปเป็นตัวตลกในเรือนจำจะได้ผ่อนคลายบ้างครับ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ประเด็นนี้ทราบค่ะแต่ทีนี้สองฝั่ง ยังหาข้อมูลเหตุการณ์เดียวกัน ยันยืนยันว่าเป็นข้อมูลเหตุการณ์เดียวกันแค่รถคนละคันต่างฝ่ายต่างมีพยานนี่แหละ ฝ่ายป้าถอนมีลูกสาวมีป้าแหลมส่วนอีกฝ่ายมีลุงพันธ์และชัยชาแนลมันจึงเป็นการให้การยันกันที่จะต้องหาความจริงเบื้องต้นรถคันไหนกันแน่ เคยดูป้าถอนไลฟ์แกบอกรถตู้แกบอกมันเป็นป้ายแดงค่ะ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่าแต่ทีนี้ทางอีกฝ่ายเล่าแบบอยู่ในเหตุการณ์ว่ามีส่วนมีอะไรแต่ดันเป็นรถกระบะ พี่โจสามสี่ก็ถ่ายเจอรถตู้วิ่งผ่านพอดีประมาณห้าโมงกว่าๆ ป้าถอนบอกว่ารถตู้จำเลยป้ายแดงแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับไปลงบันทึกประจำวันแล้วนะคะ เจ้าทุกข์บอกว่าเป็นรถตู้เหตุเกิด สี่ถึงห้า โมงเย็นค่ะมีประจักษ์พยานนะคะ รอบนี้ลุ้นกันถอนประกันค่ะ ตามอยู่เหมือนกันค่ะแต่ป้าถอนท้าให้เปิดกล้องดูแล้วเห็นทางคุณอุ๊บบอกจะปรึกษากับคุณอัจฉริยะ ให้ตำรวจเปิดกล้องวงจรปิดแถวถนนดูแต่งานนี้มีการแจ้งความแล้วงานนี้สนุกแน่นอน ตอนนี้พวกยูทูบเบอร์ที่อยู่หน้าบ้านของไอ้นีร่วมกันโกหกพูดจาเท็จ เริ่มเชื่อถือไม่ได้แล้วนะคะ แถช่วยไอ้นีเพื่อปกป้องความผิด เป็นพยานเท็จอีกต่างหากไปขู่ป้าถอนว่าจะฟ้องหมิ่นประมาทหาว่าป้าถอนพูดไม่จริงไม่ใช่รถตู้ของไอ้นีที่ขับไปปาดหน้ารถเขาในคลิปของน้าแต่ก็มีพูดถึงนะคะ